หลวงปู่
ยังไม่หมด แต่ง่วงนอนอ่าน
ในขณะนี้ <laughs> ในขณะนี้นะฮะ
เพราะมีตั้ง16ข้อเพิ่งจะอ่านไปได้3ข้อ
ครับเดี๋ยวได้เรียนนิมนต์หลวงปู่ในวาระต่อไปอีกนะฮะ อยากจะถาม นะครับท้ายที่สุดนี้อยากจะถามหลวงปู่ว่า
อันนี้จบเรื่องที่อยากเล่า
ที่ห ลวงปู่เล่ามาทั้งหมดนี่ หมายความว่า ทักษิณ ชักใยโยงใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมดในเหตุการณ์ทั้งหมดที่หลวงปู่เล่ามาพูดอย่างนี้ได้เลยไหมครับหลวงปู่ครับ
ฉันก็ไม่รู้ว่าคนคนเดียวมันสามารถทำได้ขนาดนี้อย่างไรฉันต้องยอมรับความสามารถของเขานะคนคนเดียวเนี่ยมันทำให้องคาพยพของภาครัฐทุกภาคส่วนเนี่ยวุ่นวายแตกร้าวเสียหายลูกเมียผัวเมียครอบครัว มันรวนมันแย่มันตกต่ำมันยิ้มสยามกลายเป็นยิ้มสยะมันตัวอันตรายจริงๆนะเนี่ย
จนแม้กระทั่งว่า มิบังอาจไปจับช่วงสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งด้วยครับหลวงปู่ครับ
อันนี้เนี่ยชีวิตเนี่ยฉันรักประเทศก็รัก แล้วก็สิ่งที่ฉันรักที่สุดนอกจากศาสนาก็คือในหลวงใครผู้มันบังอาจ มันผู้ใดบังอาจและไอ้อีตนใดบังอาจทำให้ระคายเคืองเบื้องยุคนบาท เราจะต้องสู้จนตาย เพราะไอ้คนพวกนี้มันทำให้ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติถามว่ามีไหมมีแต่กี่ปีพี่น้อง แต่ในหลวงราชวงศ์จักรีทำประโยชน์ให้แผ่นดินนี้มา200กว่าปีแล้ว โดยเฉพาะในหลวงทำประโยชน์ให้แผ่นดินนี้ จนกระทั่งพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือกระดูกสันหลังทรุด พูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่าท่านรับใช้ประชาชนมา60กว่าปี แต่ไอ้ตระกูลนี้มันมาทำอะไรให้พี่น้องมันก็เอาเงินภาษีเรามาทำไม่ใช่เอาเงินในกระเป๋ามันเลย แล้วเราไปเห็นมันดีมากกว่าพ่อหลวงของเราได้อย่างไร ไม่เข้าใจจริงๆ
แสดงว่า ภายใต้ การบริหารของรัฐบาลชุดนี้ นำไปสู่โยงใยถึงระบอบทักษิณ
ฉันเนี่ยอยาก
ในการที่พี่น้องประชาชนมารวมกลุ่มกันชุมนุมทางการเมืองมาขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์นี้ก็ไปสู่เป้าหมายในการปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับหลวงปู่ครับ
แน่นอนถ้าเราไม่ทำฉันก็คงไม่ขึ้นมาถึงวันนี้หรอก เพราะฉันเป็นคนเลือกเวทีเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ได้ซี้ซั้วเข้าส่งเดชนะ ฉันจะไม่ยอมไปเป็นเครื่องมือของใครพรรคใดและกลุ่มก้อนใดถ้าไม่ใช้พลังนั้นมาปกป้องแผ่นดินสถาบันและประเทศชาติประชาชน และอยากจะเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังว่าเมื่อคราวที่ในหลวงทรงครองราชย์ครบ60 ปีฉันขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ทำรูปคือนำพระฉายาลักษณ์ในหลวงทรงผนวดไปแจกตามวัดต่างๆ 35,000 วัดในรูปใหญ่มากใหญ่เท่าโต๊ะเนี่ย แจกฟรี ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกในสถานทูตต่างๆแล้วที่น่าอดสูที่สุดคือพระบางวัดมันเอารูปที่เราแจกฟรีไปไว้ใต้กระได เนี่ยมันน่าทุเรศมาก เพราะ อะไร เพราะมันยกเอารูป เฮียหน้าเหลี่ยมขึ้นตั้งแทน
ครับ
ฉันเรียกเฮียนะใครจะเรียกอย่างอื่นไม่รู้
ครับ ท้ายที่สุดนี้อยากจะให้หลวงปู่ ให้พรกับลูกศิษย์ลูกหาและพี่น้องเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยและพี่น้องภาคประชาชน77จังหวัดครับผมหลวงปู่ครับ
ก็อยากวิงวอนพี่น้อง ลูกหลานคนไทยลูกไทยหลานไทยผู้รักแผ่นดินไทยอาศัยพระบรมโพธิสมภารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชวงศ์จักรี ทุกคนที่เป็นคนไทยได้อาศัยพึ่งพระบารมีโปรดออกมาช่วยกันปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์สถาบันที่เป็นที่รักสุดของประเทศไทย และรักยิ่งของปวงชนชาวไทยและหัวใจของคนไทยต้องมาพลีเป็นราชพีต่อแผ่นดินไทยด้วยการช่วยกันออกมาแสดงพลังออกมารวมตัวกันออกมาทำให้คนชั่วรัฐบาลชั่วสสชั่วสวไม่ดีหรือชั่วชั่ว ที่ถ้าเขาบอกว่าชั่วอย่าเข้าใจว่าดีคือชั่วจริงๆนะจ๊ะ <laughs> ให้มันระลึกรู้ได้ว่าแผ่นดินนี้ไม่ใช่ของตระกูลใครญาติใคร พวกใครเผ่าพันธุ์ใดแต่เป็นของคนไทยทุกคน สู้ไม่สู้ ถอยไม่ถอย ชนะไม่ชนะ พรุ่งนี้ไปทำเนียบ อย่าทำให้สส สวและรัฐบาลเล่นตลกร้ายใส่หน้าและเหยียบหยามศักดิ์ศรีเราอยู่อีกต่อไปเลยพี่น้อง สำหรับฉันแล้วไอ้พฤติกรรมอย่างนี้เขาเรียกว่าตลกร้ายคือมันชักเข้าชักออกอ่ะมันไม่รู้ว่า จริงๆแล้วสถานภาพและเครดิต ไอ้ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลมันอยู่ตรงไหนเพราะพลิกไปพลิกมาตลอดเวลาเพื่อความอยู่รอด เอาขอบคุณมากขอให้ทุกท่านรุ่งเรืองมีชัยชนะสุขภาพแข็งแรงและสู้สู้ทุกคน
นะครับด้วยความกรุณานะครับ ทางเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยเครือข่ายภาคประชาชน 77 จังหวัดนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงปู่พุทธอิสระเป็นอย่างยิ่ง